ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2566 ครบกำหนดวันตายของคุณแม่ช้วนทองมีศรีนะครับก็มีญาติพี่น้อง ลูกหลาน มาช่วยเตรียมงาน กันหลายคนนะครับ มาช่วยเตรียมงานกันหลายคน ประมาณตอนนี้ก็มาน่าจะประมาณ20 คนได้แล้วนะครับ ครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกๆท่าน ที่มาช่วยงานกันด้วยนะครับ นี่ครับมาตั้งแต่เช้าบางคนก็มาจาก หมู่บ้านอื่น ก็มีนะครับ
มันซีดกันซีด
ที่หลายคนเตรียมงาน ตอนนี้ห่อเขาก็เห็นว่าห่อ2 ถัง เอาไว้สำหรับที่จะ แจก ให้คนมา คนที่มาทำบุญพวกนี้ก็จะได้ให้หิ้วกลับบ้าน แล้วก็สั่งแตงโมมา อีก
เฮ้ยคนล้างถั่วดำส่งข้าวเหนียวให้
4 เข่ง
ชุดเร็ว
เพราะว่าเข่งละ50 โลเลยประมาณนี้
ไม่มาล้างมาแล้วให้มันส่งข้าวเหนียว
พรุ่งนี้ เดี๋ยวช่วงเย็นๆเขาจะมาส่งที่บ้านเพื่อไว้สำหรับ แจก ให้ผู้ที่มาทำบุญกลับบ้านนะครับ เนี่ยเป็นญาติพี่น้องลูกหลานที่อยู่บริเวณแถวย่านนี้แล้วก็ มาจาก ที่อื่นก็มีนะครับ
เอาหม้อนะเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวชั่ง
หลายคนนี่พี่สุราง
5 โล5 โลแช่อีก
นี่มาตั้งแต่เมื่อวานพี่สุรางมาว่าอะไรเนี่ย
เมื่อวานค่ะวันตอนเช้าค่ะ
มาเมื่อวานนะ มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเป็นพี่สาวใหญ่นะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
เออส่งแน่ผ้ามุ้งอยู่ในเมา
อันนั้น คุณสันชื่อเอ๊ะเราชื่ออะไรยาเนี่ยคือต้นด้วยอะไรนะกัญญาหรืออะไร ใช่ป่ะกัญญาป่ะ ฮะสมยากัญญาหรืออะไร ชื่ออะไรจ้านี่คืออะไร อะไรก็ได้โอ้ยไม่งั้นเดี๋ยวก็มั่วสิ มาช่วยงานแต่ว่าคุณปิ่นนะครับมาช่วยงาน หลายคนจำ ผมก็จำ <laughs> ไม่ได้ทุกคนเราต้องถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้พอเขามีงานจะได้มาใช้นี่ใช้แรงเขา ถ่ายเก็บเอาไว้ นี่นะครับ คุณอรวรรณเนาะ แล้วเขา ชื่ออรวรรณใช่ป่ะเรียกแล้วคุณวัน ก็เรียกแต่วันอย่างเดียว <laughs> มาจากดอนกระพีนะครับมาตั้งแต่เช้าเลยมาช่วยงาน ด้วยแล้วก็ตั้งแต่ไม่ได้มาช่วยตั้งแต่ตอนนี้นะครับเมื่อตอนที่แม่ตาย ทำบุญ50 วันทำบุญ100 วัน คุณชวีวันนะครับเรานึกชื่อได้แล้ว มาช่วยเมื่อตอนที่แม่ตายเอาแกงเอาอะไรต่ออะไรมาช่วยหลายหม้อเลยคนนี้นะครับ เป็นญาติตัวจริงลูกหลานตัวจริงครับ มาดูแลกันช่วยเหลือกัน แม่หมายนี่มาทุกงาน ไม่คือแม่หมายไม่มาไม่ได้หรอก <laughs> ก็เหมือนเจ้าภาพอีกคนหนึ่งเหมือนกันคนนี้นะครับ
ไม่มาเดี๋ยว
สวัสดีหน่อย
สวัสดีจ้า
ครับ
ดองมะลี
ครับครับ
ไม่มาไม่ได้หรอกไม่ดองเดี๋ยวไม่ดองขึ้น
<laughs> กลัวลูกสะใภ้เคืองด้วย
คนไหนเครื่องไม่กลัวกลัวคนในเครื่องบ้าง
กลัวลูกสะใภ้เกลือง
แก้วสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้าอ๋อมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่
ไม่ได้คุณสวยอะ
คนสวยคนสวยมาถึงแล้ว คนสวยมาถึงแล้วมาคนสวยมาสวัสดีหน่อยดิ มาสวัสดีออกสื่อหน่อยตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะ นี่ว่าไงคนสวยกำลังไลฟ์สดอยู่ อ้าวตกลงไม่อยากออกสื่อเหรอ
กำลังเป็น
มันจะเลยอะจีเพราะว่า อีกสั่งก็วันตูดแล้วหนูต้องเอา ตูดแล้วหนูเอาไปทำไอ้ไส้เขาไอ้ใส่ได้
เฮ้ยบอก
ก็ต้มห่อข้าวต้ม ยาว ห่อข้าวต้มไส้เค็มไส้หวาน
ที่ไหนแล้วไม่รู้ว่ามีก็เห็น
โอ้ปลาร้าเจ้าไม่ได้อีกงเนาะมันห้องกวนประสาท เอาข้าวเหนียวมา
คุณชวี
เนี่ยมันไม่เป็นห่วง
คนบ่แม่นลาวแจ้ มันเป็นลาวก็
ยอด
ปลา
เมื่อไรจะเอาปลาร้าลงมันกวนประสาททำไม ก็มันหอมเรากินปลาร้าไม่ได้
มันมัน มันกวนประสาทส่วนลึกๆของใคร นี่ครับลุงแจ้วมาช่วยตั้งแต่หลายวันแล้ว โน้นก็เป็นหลานสาวเพิ่งมาวันแรก ครับ แมวนะครับ
นี่อย่าดำยังกินข้าวพออิ่มเสีย
นี่ มาเตรียมงานช่วยงานกันหลายคนนะครับ ลูกหลานย่าชวน ตอนนี้อัปเดตช่วงระยะเวลา
โบที่มาขายกี้เนี่ยโคตรอร่อย
11:15 นาทีนะครับ
อร่อยอ่ะ
ก็มี ลูกหลานที่มาจาก ต่างจังหวัดบ้าง แล้วก็มา
อร่อยเนี่ยยังอยู่นี่เลยเนี่ย
บริเวณ
เนี่ยของใครกินอยู่คาน
ใกล้เคียง หมู่บ้านนี้
ไปซื้อมาจากดงกระโดน
บริเวณบ้านรอบๆบ้านนี้ก็
อาพินไม่ได้กินข้าวโพดเขาสิ
มาช่วยงานกัน
ปลาร้า
หลายคนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ
ปลาร้าซื้อมาจากดงกระโดน
ห่อข้าวต้ม
เนี่ยเขามาขายตรงนี้ฉันจะเหมาเขาตรงนี้แหละแต่คนห่อก็ต้อง
กำลังห่อข้าวต้มเห็นว่าห่อสองถัง
ไอ้
เห็นว่าห่อสองถังจะเอาไว้แจก
เพชรเขาต้องเคี่ยวอร่อยเขาต้มเคี่ยวเดียว
เอาไว้ให้ คนที่มา
กูไปมั่วอยู่นั่น
ร่วมบุญได้เอากลับไปกินบ้าน
ต้มเคี่ยวอ่ะกินไหมเนี่ย
นะครับเอากลับไปกินบ้านด้วย
นี่เขาเรียกพันอะไร
ครับมาช่วยกันห่อข้าวต้มกันหลายคนนะครับ
เจ้าของก็บอกนะแต่ไม่ใช่
ซื้อเขามาหรือหยอกเอง
ซื้อเขามา
โอ้
กำลังไม่ไหวแล้วรถดิ
งานทำบุญครบวัน ตาย
ใครได้กินหมดทุกคนยัง
ครบ 1 ปีของแม่ช้วน
สองคนได้กินยังนะ
นะครับ
สองคนนะสองคนนะ
ของแม่ช้วนทองมีศรีที่จากไป วันพรุ่งนี้จะวันครบ1 ปีนะครับ
กินหมดทุกคนยัง
ครบ1 ปีของการจากไปของคุณแม่ช้วน ทองมีศรีนะครับ
อาพินฟันไปหมดสิ
บ่มีหมด
โอ้แกสู้ฉันไม่ได้ฉันเต็มปาก
มีแต่เงือกแล้ว
เต็มปากนะเพราะเห็นกล้าหมดแล้ว มีทางหน้าหน่อยเดียวกระจุกอยู่เดียว
บินหมดว่ามันบินหมดว่าทำไมมันบินวะแต่ตัวมันบินหมดวะ
ที่เต็มปากนางเหงือกมา
<laughs>
นะสองคนหมดมัดนั่นนะพอ
เอ๊ะเขาว่าพ่อลูกเกียรติเข้าใจมัดหรือไงวะ
ไหนลุงเกียรติมาป่ะ
โอ้โหมาไม่ไหวลุงเกียรติ
ใส่เลยบ้า
เดี๋ยว
ใจร้อน
นี่ครับ
มีแน่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะอัปเดตช่วงระยะเวลาสายเวลา 11 นาฬิกา ฝ่า ช็อตนี้เป็นช็อตที่2ที่ถ่ายคลิป งาน เรื่องบรรยากาศ
เดี๋ยวจำไม่ได้
การเตรียมงาน
จำกันเด้อ
เตรียมงาน เลี้ยงพระ เลี้ยงคนที่จะมาร่วมบุญในวันพรุ่งนี้ วันที่ 20 วันที่ 20 สิงหา วันที่ 20 สิงหานะครับซึ่งเป็นวันครบรอบวันเสียชีวิตของคุณแม่ช้วนทองมีศรีนะครับ
นี่ก็จะเก็บเลยไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวต้องเก็บมั้งเนี่ย
ไอ้แมวเขาถามหาโน่นแหละไปไหนไปไหนไม่เห็นหน้าหน่อยเดียวป้าถามหาแล้ว
กำลังมาไอ้นี่ให้เขา ส่งข้าวให้เขาดู
นี่ครับหลานสาวมาตั้งแต่เช้าแล้วไปเอาปลาร้ามา ให้ก็เลยให้เลยอยู่ช่วยงานด้วยเลย ถ่ายคลิป
ใครอายุเกิน60ไปกินได้นะ
เดี๋ยวไปเอาไม่ได้นะ70 กว่า
พอ70 กว่ากินไม่ได้แล้วใช่ไหม เลยไว
เนี่ยหนูเอากระมังนี่ไปให้เขาสิเขาได้เอาใส่เผื่อเขาใหม่ไม่เต็ม
เดี๋ยว อะไรมาเปล่า
ไม่รู้
มันไม่ได้
เดี๋ยวรอให้เต็มก่อนคนห่อเขาบอกให้เต็มกระมังก่อน
มาเนี่ยมาวางตรงนี้นะเดี๋ยวจะจัดการ
คนห่อ
แล้ว เดี๋ยว
เต็มแล้วให้จะโห
ทะเบียนบ้านหายไปวันไหน
กินไปมั้ง
ลาบแล้วคนไอ้ตาม
กินไม่น่ามาให้กินอิ่ม
แกก็ทำวาง เดี๋ยวไม่ดูกำลัง
เออตามันก็ ไม่น่าข้าวมากินนี่อิ่มเลย อิ่มไปก็งานไม่เดิน เก้าอี้
เตรียมปลาทำน้ำยา เตรียมสถานที่ไว้สำหรับให้ พระคุณเจ้าได้มา นั่ง นิมนต์ไว้ทั้งหมด3วัดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้พระก็มีไม่เยอะ3วัดดูที่แน่ๆได้มาแค่16รูปเท่านั้นเองนะครับ แต่สถานที่เราก็ไม่ฟ้างเพราะเรามาทำที่บ้าน ก็ไม่ได้ว่างมาก มาดูที่เขากำลังนึ่งข้าวต้ม สุกเที่ยวแรกสุกแล้วล่ะ
จ้าเลย
อันนี้กลุ่มนี้มา นึ่งข้าวต้มกันอยู่ข้างนอกนี่ เอาไว้สำหรับที่เตรียมเอาไว้ เลี้ยงคนแล้วก็จะเอาไว้สำหรับที่จะให้ คนกลับ บ้านเวลาแจกคนกลับบ้าน เวลาเขาจะกลับบ้าน คุณชวีวันนะครับ มาจากดองกระพี ตั้งแต่เช้าแล้วมาช่วยงานด้วย
มานั่งกินนะดิ
นี่ตั้งแต่ ตอนที่แม่เสีย เอาของมาช่วยแม่ มากมายแต่ขณะที่ตอนแรกไม่รู้จักกันเลยนะ มาด้วยรู้ข่าวจากแม่ดอง ก็เอาของมาช่วย แล้วก็มาช่วยงานทำบุญตั้งแต่ อะไรนะตอนตายทำบุญ50วันทำบุญ100วัน มาช่วยตลอดเลยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมาก เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดูบริเวณ รอบๆในบริเวณบรรยากาศในงานนะครับ นี่ ญาติพี่น้องนี่ก็ เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็เป็นลูกหลาน ที่มาจาก ต่างจังหวัดด้วยนะครับ ก็อยู่เฉพาะในกลุ่มที่ห่อข้าวต้ม ยังมีอยู่ตั้งแต่หน้าบ้านที่นึ่งกันทั้งในหน้าบ้าน และในบ้านก็เตรียมงานอยู่ในบ้านก็ยังมีอีก วันเนื่องจากวันครบอายุ ครบ1 ปีที่แม่จากไปนะครับ ก็ลูกหลานหลายๆคนก็มาช่วยกัน ทำบุญ ส่งให้ยายให้ปู่ย่าตายายแล้วก็ ลูกหลานหลายๆคนก็มาช่วยกันนะครับ
ทำเองอะไรเองเราก็มา มันก็เอง มาตาม จุดบุญได้
ป้านีนะครับ มาตั้งแต่เช้าเลยมาช่วยงาน เตรียมงานที่จะ ทำบุญ ครบรอบอายุ ครบรอบ1 ปีที่แม่จากไปนะครับ ก็มีญาติพี่น้อง ทั้งบ้านใกล้เรือนเคียงและที่มาจากต่างจังหวัดก็มี มาช่วยกันเตรียมงาน ที่จะ เตรียมงานที่จะทำบุญส่งถึงแม่ ซึ่งเนื่องจากครบ ครบรอบปีนะครับ
ลงพักกี่องค์แล้วนะ
15 16 16
เราไม่ได้บอกมาหาก่อนเลยนะเฮียเรานี่มนต์กันเองหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกกันพระท่านรู้จักกัน
ไม่รู้จักกันนี้สถานที่เรา มันคับแคบมันก็
ก็ดูแล้วก็มันดูแล้วว่านั่งได้15องค์นั่งได้ เที่ยวที่สองใช่ไหมเนี่ย
เรื่องที่สองค่ะ
เที่ยวที่สองเที่ยวที่สองตกลงเอากี่นาทีกันแน่ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ทีแรกเท่าไหร่40 นาที
50
50
มันเป็นข้าวเหนียวเก่าพี่
อ๋อมันข้าวเหนียวเก่ามันเลยรู้สึกกรึบๆหน่อยๆ
เพราะว่าคนทำหมูเคยทำแต่ข้าวเหนียวใหม่
เขาบอกว่าที่จริงเขาเคยนึ่งแค่ครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำนี่50 นาทีนี่เกินด้วย
มันเป็นข้าวเหนียวเก่า
เออ
พี่มาเลียวข้าวเหนียวเก่ามา
มันแข็ง
อันนี้ข้าวเหนียวใหม่มันจะแป๊บเดียวนะลุงเปียกนะ
กรึบๆเหรออ๋อข้าวเหนียวใหม่มันจะแป๊บเดียวเลยใช่ไหม
ลุงเปียกก็รู้
ผมไม่รู้หรอก
กินได้
หนึ่งใหม่ครั้งที่สองครั้งหนึ่งนี่ประมาณกี่มัดครับเนี่ย100 กว่าไหม
92ค่ะ
92โอ้ ก็บอกข้าวต้มมัดมาอีกแล้ว
ไฟมวกอย่างเดียวเด้อ
โอ้ยทีมงานชุดช่วยงานเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังทำอะไรอีกต่อกันเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ขนมเข่งเฮ้ยพอนี้มันยังมาเอา
ผมแข่งแล้ว ข้าวต้มจบไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
จบแล้วค่ะ
นู่นยังอยู่ทางนู้นยังอยู่ทางโน้นอยู่เลย
จบแล้วนะ ทำขนมเข่งโอ้โหถ้าเพิ่งนึ่งกี่เท่าไหร่เนี่ยกี่เข่งเนี่ย
นี่
200
ฮะ
ตัว200เสร็จไปแล้ว
200 กว่า
300
300 กว่า
300มั้ง
นับไปนับมาเป็น400 500 600เลยป่ะ
ประมาณนั้น
แล้วเหลืออีกกี่เที่ยวหมดเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวได้นอนแล้วทีเนาะ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวผมไปดูทางโน้นนะทางหน้าบ้านนั้นก็ยังไม่เสร็จมั้งนะ เฮ้ยทางหน้าบ้านนั้นเขาเสร็จยังแล้วนึ่งข้าวต้มอ่ะ พวกแถบหน้าบ้านเขาเสร็จหรือยังรู้มั้งใครรู้มั้งโน้นอ่ะ อันนี้ชุดนี้ทำอะไรเนี่ยต้มแฟงเหรอ
ต้มไก่มะนาวดอง
ต้มไก่มะนาวดอง
เปลี่ยนท่านั่งเลย
เปลี่ยนท่านั่งเลย ต้มไก่มะนาวดองชุดนี้
หั่นหมูหั่นไก่
หั่นหมูหั่นไก่สำหรับที่จะทำต้มไก่มะนาวดอง
ตอนนี้กำลังทำงานเตา
ข้างหน้าบ้านเขาทำมาเสร็จหรือยังรู้ไหมใครรู้มั้ง
ไม่เคยเข้าไปดูเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขานึ่งขนมเสร็จอย่างเนี้ย
พวกนึ่งข้าวต้มมาเสร็จยัง เดี๋ยวเราไปดูเลยสิ ไอ้พวกหน้าบ้านเขานึ่งข้าวต้มเสร็จหรือยังหนู เสร็จยัง นึ่งเสร็จยังพวกข้าวต้มอ่ะ ยังไม่นั่ง เฮ้ย เสร็จได้ยังวะไปดูเลยสิ เชิดข้าวต้มมึงเสร็จยัง ฮะ เสร็จแล้วเหรอ ยังเหลืออีกเที่ยวแล้วว่าหมดเที่ยวนี้แล้ว ฮะ อันที่ว่ามันไม่สุกดีเดี๋ยวเอามานึ่งทิ้งไว้เลย ก็เมื่อกี้อันที่ไม่สุกอ่ะมึงไม่เชื่อกูเองน่ะ กูบอกว่าเอาไปแจกคนทำ เอาแจกคนทำ บอกให้ไปแจกคนทำไม่เชื่อ
คนทำมาหลายบ้านตายแล้ว
หลายบ้านไปอายไปทุกบ้านเลย อันนี้กำลังจะต้มมะนาวดองโอ้ยต้มฝาเดี๋ยวล้มใส่ไป
จะล้มใส่เลย
โอ้ น้ำเดือดๆเลยอย่างเงี้ย อันนี้ต้มอะไรหน่อไม้เหรอ
หน่อไม้กับกระดูกหมู
อันนั้นฟัก กระดูกหมู โอ้หม้อใหญ่ๆเลย เลี้ยงพระแค่16 องค์นะเนี่ยต้องทำเยอะขนาดนี้เนาะ
เอาก็เผื่อญาติมาเยอะแล้วมันอายเขาตายเลยของ
ที่จริงเลี้ยงพระเนี่ยมันแค่ประมาณ 10% ที่ 90% เลี้ยงคน
ญาติมันเยอะ
วิชา
บอกว่าสมน้ำหน้าไม่อยากเอาแม่มา
ฮะ
เอาตาจากแม่มัน เลยเหนื่อย
นี่ ตอนนี้กี่โมงเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ยังหั่นอยู่เลยเอ้ยเห็นใครจะทำลาบนะ
นั่นน่ะ
พรุ่งนี้จะทำลาบเดี๋ยวพาโดยใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ยังไม่ได้ present เรื่องลาบเลยเนี่ยเห็นเขาบอก ที่มาลีบอกว่ามีอะไรอะไรบ้างเนี่ย
มีลาบปลา
ที่ยัง ลาบปลาหรือไม่ใช่ลาบหมูเหรอที่ว่าจะมา
ลาบปลายำกบแกงผัดเผ็ดปลาไหล
อ๋อ ยำกบ อ๋ออ่ะสาธยายใหม่ มีอะไรบ้าง เอาแม่ครัว
ยำกบมีลาบปลา มียำกบ มีผัดเผ็ดปลาไหล แล้วก็แกงขี้เหล็ก ต้มจืดหน่อไม้ แล้วก็ฟักมะนาวดอง ขนมจีนน้ำยา
ของหวานนะมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเพื่อนเอก็เอาไอ้นี่มาให้พรุ่งนี้
ของหวานมีอะไรมั่งปะลี
อะไรนะ
ของหวานก็มีนมเข่งข้าวต้มมัด
ของหวาน ของหวานบอกเลย
แล้วก็วุ้น
วุ้น
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้มีกี่อย่าง
ไม่รู้เดี๋ยวตามก็อะไรมั่งก็ไม่รู้
เฮ้ยก้าวซื้อมาหลายถุง
โอ้เฮ้ย ปลาร้าเออนั่นเนี่ย
มีคนฉลองวันเกิด ข้างหน้า
ปลาร้ากินมันเปรี้ยว
เอาไปเลยไปเลย
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เลนส์มันก็จะไหลอยู่ได้ถ่ายต้องจับให้มันเข้ามา
เดี๋ยวข้างในยังออกมาไม่หมด
ให้แม่ ให้มารีเก็บให้มารีเก็บผมไม่เก็บให้ เก็บใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว อยู่นี่อยู่นี่ตอนข้างรถอยู่นี่ผมวางไว้นี่เดี๋ยว วางตรงนี้ โต๊ะเอามาไม่ค่อยพอใช้เนี่ยนะ คนที่มาทำบุญก็น่าจะหยิบโต๊ะหยิบเต๊ะจากวัดจากบ้านมาด้วย ทำไมไม่ช่วยเจ้าภาพคิดมั่งเลย เอาไปวางโน้นเต็มเลยวางโน้นลูกวางให้โน้นโต๊ะโน้นโต๊ะโน้นวางได้เยอะแยะเลย ไปวางโน้นไปวางโต๊ะโน้นโต๊ะโน้นวางได้เยอะ เฮ้ยคุณชวีวันทางด้านโน้นยังไม่ได้ไม่มีใครมาครบไปทั่วแล้วเหรอ ครบแล้วโอเคโอเค ผมไม่เกิด นั่นคือที่ ทิ้งมาทางนี้
อะไรนะ
หืม